สวัสดีค่ะ ปวดฟันมาเหรอคะ
ปวดฟันฮะ
ถ้าอย่างนั้นเชิญข้างในก่อนไหมคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะหายปวดฟันเลยนะคะ
จะหายปวดฟันเลยฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นรีบเลยฮะ
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
โอ้
แม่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  มองจากภายนอกเหมือนคลินิกทำฟันปกติทุกอย่างแต่พอเปิดประตูเข้ามาแล้วนี่โอ้โห ถึงกับตะลึงในความอลังการของบรรยากาศครับนี่สาบานได้นะครับว่านี่คือคลินิกทำฟันโอ้โหอะไรมาจากขนาดนั้นแล้วนี่ยิ่งเข้าไปครับก็ยิ่งทึ่งกับความสวยงามอย่างกับอยู่บนสวรรค์สีทองนี่ระยิบระยับเลยทีเดียวซึ่งทั้งหมดนี้คือถ้ำประกายทองทะลุมิติครับโอ้โหซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ภายในตึกแถวใจกลางเมืองอุบลครับแถมเป็นคลินิกทันตกรรมทันตแพทย์โมฮันนะครับบรรยากาศคลินิกทำฟันแบบนี้รับรองมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกแน่นอน
ที่มีความตั้งใจที่จะสร้างถ้ำขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าที่อุบลส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวถ้าเป็นธรรมชาติต้องออกไปไกลก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามีสักที่หนึ่งจำลองธรรมชาติเข้ามาแล้วก็มีแอร์เย็นฉ่ำก็เลยได้ออกแบบพวกนี้ขึ้นมาคือเราเคยไปถ้ำเป็นความรู้สึกที่ว่า
ครับ
มันสงบเราก็เลยอยากจะให้คนไข้ที่มาทำฟันหรือมาหาเราเนี่ยที่อยู่ในสภาวะจิตใจที่หนึ่งมีความเจ็บปวดมีความกลัวคือเราตั้งใจให้คนไข้เดินผ่าน
อ๋อ อ่า
แล้วให้เขาผ่อนคลายนอกจากว่าเราให้คนเข้ามาชมเฉยๆแล้วเรายังใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย
ถ้ำประกายทองทะลุมิติแห่งนี้ครับทุกสัปดาห์ครับจะมีการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมหรือบางครั้งก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างงานวันเด็กงานบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเขาก็มีนะครับเรียกว่าไม่ใช่แค่คลินิกทำฟันธรรมดาแต่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สร้างสีสันให้กับเมืองอุบลราชธานีอีกด้วยครับแต่นายแชมป์จะมาเดินชมคลินิกสวยๆอลังการอย่างเดียวนี่แหมมันไม่ได้ครับมาคลินิกหมอฟันมันก็ต้องทำฟันสักหน่อยครับถอนสัก 2-3 ซี่จะเป็นอะไรไป
เชิญข้างในเลยครับเชิญเลยครับ
อืม
<laughs> เป็นอะไรครับคุณแชมป์
โอ้บรรยากาศเปลี่ยนนี่ปวดฟันขึ้นมาทันทีแล้วคุณหมอ
คุณหมอเลยจับนายแชมป์ครับขึ้นเขียงครับเฮ้ยขึ้นเตียงครับโอ้โหทำเอานายแชมป์รู้สึกหวั่นๆครับแหมแต่พอเห็นผู้ช่วยสาวสวยนี่แหมดูเหมือนความกลัวจะหายไปทันทีเลยนะครับและหลังจากทำฟันเสร็จคุณหมอก็บอกว่ามีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จัดมาเป็นพิเศษให้กับนายแชมป์ของเราซะด้วยครับ
และตื่นขึ้นมาในยามเช้า โอ้ยได้ยาย ยายฟังผมเว้าก็เด้อพ่อแม่จะเรียนแท้ๆยามเช้าก่อนนอนคนแปรงปัดขึ้นปัดลงขยับแปรงปัดขึ้นปัดลงไปขึ้นแปรงวางลงละตรงที่คอฟันแปรงฟันหลังกินอาหารแปรงฟันและหลังกินอาหารแปรงให้นานๆสัก2-3 นาที
เสียงดีซะด้วยครับเซอร์ไพรส์ของคุณหมอโมฮันก็คือการเป็นหมอลำในร่างหมอฟัน ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของคุณหมอโมฮันครับจนได้ฉายาว่าหมอฟันหมอลำแห่งเมืองอุบลราชธานีและวันนี้ครับคุณหมอโมฮันขอชวนนายแชมป์ออกไปให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาฟันให้กับคนทั่วไปแต่ก่อนไปครับคุณหมอโมฮันขอถอดรูปหมอฟันแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นหมอลำให้เต็มยศสักหน่อยแม่ผมว่าก็น่าจะมีหมอฟันคนเดียวในประเทศไทยแล้วมั้งครับที่เป็นทั้งหมอฟันและหมอลำในคนคนเดียวกันและก็ทำได้ดีทั้งสองบทบาทเลยทีเดียวสุดยอดไปเลยครับคุณหมอโมฮัน
ลูกอมขนมของหวานลูกอมขนมของหวานน้ำตาลมากมายจริงนะอย่ามัวนั่งนิ่งดูได้หญิงชายคนเอาใจใส่น้ำตาลที่กินมากไปผลสุดท้ายโรคร้ายตามมา ฟังความหวังดีที่หมอฟันมอบให้รักและห่วงใยแจ้งเตือนทาน
ไทยทึ่งว้าวไทยแลนด์